สวัสดีครับเพื่อนๆที่เล่นเกม Ragnarok M Eternal Love ทุกคนนะวันนี้ก็จะมา แนะนำตัวอย่างกิจกรรมนะครับประจำเดือนตุลาคม นะ เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลกันดีกว่าว่า มันมีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับ เราก็มาดูข้อมูลของกิจกรรมเดือนตุลาคมกันเลยนะ หน้าแรกอันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของกิจกรรม ที่สำคัญนะครับในเดือน ตุลาคมนะครับ กิจกรรมลำดับต่อมานะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมการปลดล็อกนะตามระดับเลเวลนะ เมื่อปลดล็อกเรียบร้อยแล้วก็จะได้รับรางวัลเหล่านี้นะครับ สำหรับไอเทม ระดับเลเวล50 ในเดือน ตุลาคมก็จะเป็นบัตรตีบวกส่วนโล่นะครับ ที่เป็นบัตรบวก8นะ แล้วก็จะมีไอเทมอื่นๆอีกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไอเทมส่วนหมวกนะ สำหรับอันล่างอันนี้ก็จะเป็นแคปซูลนะครับ ระดับ SR เดือนตุลาคม เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะ ก็จะมีไอเทมเหล่านี้นะครับ แต่ว่าแคปซูลระดับ SR เนี่ยผู้เล่นจำเป็นจะต้อง ปลดล็อกนะครับ ก็คือเสีย 68 BCC คอนนะ ในการปลดล็อกไอเทมแถวด้านล่างทั้งหมดนะครับนะ ถ้าผู้เล่นต้องการแคปซูล SR ตัวนี้นะ ก็ เตรียมเสียเงินได้เลยนะครับ 68 BCC คอน แถวต่อมาก็จะเป็นร้านค้ากิจกรรมนะครับ นะ ไอเทมที่ให้แลกเปลี่ยนก็ คล้ายๆกันในทุกๆเดือนนะครับนะ แต่ก็จะมีเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะกล่องสุ่ม costume นะครับ costume ในกล่องสุ่มประจำเดือนตุลาคมนะ ก็จะเป็น costume ตัวนี้นะครับนี่ คุณสมบัติที่จะได้รับก็จะมีฝากสมุดเนี่ยพลังป้องกันทางกายภาพบวก6พลังป้องกันเวทมนต์บวก6นะ ปลดล็อกก็พลังโจมตีทางกายภาพบวก 1% แล้วก็พลังโจมตีเวทมนต์บวก 1% นะครับ แล้วก็เป็นบัตรแลกหมวกนะครับบัตรส่วนเฮดเกียร์นะ ในส่วนของแคปซูลนะแคปซูล headwear นะครับที่ให้แลก เราก็มาดูกันว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะ นี่นะครับก็จะมีประมาณนี้นะ หากใครสนใจหรือใครยังไม่มีนะครับก็ ร่วมกิจกรรมนะเพื่อเก็บไอเทมมา แลกหมวกแล้วก็ แลกแผ่นในแคปซูลเหล่านี้นะครับ สำหรับ อุปกรณ์สวมใส่ส่วนหมวกก็มีเพียงเท่านี้นะสำหรับในแคปซูลนะ ส่วนไอเทมอื่นๆนะครับก็ ร่วมกิจกรรมภายในเกมนะเพื่อสะสมไอเทมแล้วก็นำมาแลกในร้านค้านะครับ แท็บต่อมานะก็จะเป็นกิจกรรมบิงโกที่เพื่อนๆคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะครับ สำหรับไอเทมปลดล็อกตัวนี้นะก็จะได้รับจากกิจกรรมการปลดล็อกระดับเลเวลตรงนี้นะครับนะ และส่วนที่เหลือนะครับถ้ายังได้ไม่ครบนะหรือผู้เล่น ต้องการจะปลดล็อก กิจกรรมบิงโกนะครับเพื่อรับไอเทมทั้งหมดนะ เราก็ต้องเสีย8 BCC คอนนะครับในการซื้อ ตัวเนี้ย1ตัวนะ ทีนี้มาดูไอเทม นะครับไอเทม ที่ปลดล็อกกันนะเราก็เริ่มต้นแคปซูลส่วนหมวกระดับ R นะครับ อุปกรณ์สวมใส่ส่วนหมวกในแคปซูลระดับ R ก็จะมีตามนี้นะ นี่นะครับ เพื่อนๆก็ดูนะว่ามันน่าสนใจหรือเปล่านะครับนะ ถ้าต้องการนะก็ เตรียมเข้าร่วมกิจกรรมบิงโกได้เลยนะ แล้วก็บัตรตีบวกส่วนโล่นะครับที่เป็นบวก10อันต่อมาก็จะเป็นแคปซูลระดับ SSR นะครับแคปซูล Headwear ก็จะมี ดาบตัวนี้นะครับ ต่อมาก็จะมีไอเทมนี้นะ สำหรับ อุปกรณ์ส่วน Headwear นะครับในแคปซูลระดับ SSR ประจำเดือนตุลาคม ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ร่วมกิจกรรมบิงโกเพื่อปลดล็อกได้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นกิจกรรมตีมอนประจำเดือนตุลาคมนะครับ กิจกรรมนี้ก็จะเริ่มทุกวันเสาร์อาทิตย์เหมือนเดิมนะครับเวลาเดิมนะที่เพื่อนๆคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะก็คือตั้งแต่ 4 โมงเย็นจนถึงเที่ยงคืนนะครับ สำหรับกิจกรรมตีมอนในแผนที่ของเดือนนี้ก็จะอยู่ที่ แผนที่Under Sea นะครับนะ ก็คือแผนที่ dungeon ใต้น้ำนั่นเองนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่ม กิจกรรมตีมอนกันเลยนะครับ สำหรับกิจกรรมตีมอนนะก็อย่าลืมเข้าร่วมกันนะครับเพื่อ ลุ้นรับ costume นะครับ costume รางวัลประจำเดือน ตุลาคมนะในกล่องสุ่มที่ drop จาก MVP ของกิจกรรมนะครับ ยังไม่หมดนะครับก็กิจกรรมอื่นๆก็ยังมีกิจกรรมหมุนวงล้อตัวนี้นะครับที่เพื่อนๆคุ้นเคยกันดีนะ เราก็มาดูรางวัลคร่าวๆว่า รางวัลไอเทมที่น่าสนใจของวงล้อเดือนตุลาคมเป็นอะไรนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะ นี้ก็จะเป็นกล่องการ์ดอาชีพนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสัตว์ขี่นะ คุณสมบัติของมันก็ จะ เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่บวก 25% นะครับ ถ้าอยู่ในเมืองเนี่ยความเร็วเคลื่อนที่ก็จะเพิ่มอีก 25% ปลดล็อกจะได้รับ ความเร็วเคลื่อนที่บวก 1% นะครับ สำหรับรางวัลอื่นๆจากการหมุนวงล้อนะครับก็ จะมีประมาณนี้นะ เพื่อนๆก็สามารถหมุนวงล้อเพื่อลุ้นรางวัลกันได้นะครับ สำหรับกิจกรรมประจำเดือนตุลานี้นะครับก็แนะนำตัวอย่างกันเพียงเท่านี้นะครับขอให้ทุกคนสนุกในกิจกรรมนะ แล้วก็ขอบคุณในการติดตามนะครับกลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีครับ